ทำเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจน ราคาแต่ละวันมีขึ้นมีลงขึ้นอยู่กับปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ราคาตลาดกลางอาจสูงหรือต่ำกว่าราคาหน้าสวนได้ตามสาเหตุและปัจจัยของแต่ละพื้นที่ สรุปราคาขายส่งผักวันนี้ ราคาขายส่งพืชผลทางการเกษตรประจำตลาดกลางสินค้าเกษตรวันนี้วันที่ แปด มีนาคม สองห้าหกห้า ผักกาดขาว ราคาขายส่งวันนี้ สิบสองถึงสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว ราคาขายส่งวันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม ราคาขายส่งวันนี้ สิบถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก ราคาขายส่งวันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งใบ ราคาขายส่งวันนี้ สี่ถึงแปด บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวัน ราคาขายส่งวันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ยอดคะน้า ราคาขายส่งวันนี้ สิบหกถึงสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ต้นคะน้า ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกง ราคาขายส่งวันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียว ราคาขายส่งวันนี้ หกถึงเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาว ราคาขายส่งวันนี้ สิบถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ ราคาขายส่งวันนี้ สิบห้าถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก ราคาขายส่งวันนี้ สิบสองถึงสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี ราคาขายส่งวันนี้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง ราคาขายส่งวันนี้ ห้าสิบถึงห้าสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่าย ราคาขายส่งวันนี้ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลี ราคาขายส่งวันนี้ หกถึงเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม กุยช่ายดอก ราคาขายส่งวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กุยช่ายขาว ราคาขายส่งวันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กุยช่ายเขียว ราคาขายส่งวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน ราคาขายส่งวันนี้ แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทย ราคาขายส่งวันนี้ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา ราคาขายส่งวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด ราคาขายส่งวันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก ราคาขายส่งวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบยี่หร่า ราคาขายส่งวันนี้ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม ราคาขายส่งวันนี้ สี่สิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นกระเทียม ราคาขายส่งวันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ ราคาขายส่งวันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย ราคาขายส่งวันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะนาว ราคาขายส่งวันนี้ สองบาทหกสิบสตางค์ถึงห้าบาทต่อลูก ลูกมะกรูด ราคาขายส่งวันนี้ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุก ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทย ราคาขายส่งวันนี้ สิบห้าถึงสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุก ราคาขายส่งวันนี้ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยแกะกลีบ ราคาขายส่งวันนี้ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้า ราคาขายส่งวันนี้ สิบถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทย ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว ราคาขายส่งวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ว ราคาขายส่งวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงก้านเขียว ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบห้าถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว ราคาขายส่งวันนี้ สิบสี่ถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ ราคาขายส่งวันนี้ สิบสามถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสดิ้ง ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดง ราคาขายส่งวันนี้ สิบสองถึงสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ ราคาขายส่งวันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา ราคาขายส่งวันนี้ สิบหกถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเชอรี่ ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วงอก ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตา ราคาขายส่งวันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวาน ราคาขายส่งวันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว ราคาขายส่งวันนี้ สิบสองถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม บวบหอม ราคาขายส่งวันนี้ แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม ราคาขายส่งวันนี้ แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบงู ราคาขายส่งวันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก ราคาขายส่งวันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะระจีน ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวอ่อน ราคาขายส่งวันนี้ ห้าถึงแปด บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวแก่ ราคาขายส่งวันนี้ เจ็ดถึงแปด บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ ราคาขายส่งวันนี้ สิบถึงสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า ราคาขายส่งวันนี้ แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงกวา ราคาขายส่งวันนี้ เจ็ดถึงแปด บาทต่อกิโลกรัม แตงร้าน ราคาขายส่งวันนี้ หกถึงเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อน ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อน ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนหอม ราคาขายส่งวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกมันสดดำ ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง ราคาขายส่งวันนี้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียว ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดง ราคาขายส่งวันนี้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง ราคาขายส่งวันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเหลือง ราคาขายส่งวันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียว ราคาขายส่งวันนี้ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดง ราคาขายส่งวันนี้ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง ราคาขายส่งวันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว ราคาขายส่งวันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง ราคาขายส่งวันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน ราคาขายส่งวันนี้ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้าน ราคาขายส่งวันนี้ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่า ราคาขายส่งวันนี้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ชะอม ราคาขายส่งวันนี้ สิบห้าถึงสิบหก บาทต่อกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียว ราคาขายส่งวันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ไผ่หวาน ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบถึงสามสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว ราคาขายส่งวันนี้ สิบสี่ถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อน ราคาขายส่งวันนี้ สิบสองถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่ ราคาขายส่งวันนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อมัด ยอดผักกระเฉด ราคาขายส่งวันนี้ สิบหกถึงยี่สิบ บาทต่อมัด สายบัวลอก ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลัง ราคาขายส่งวันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบบัวบก ราคาขายส่งวันนี้ แปด บาทต่อกรัม มะรุม ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขจร ราคาขายส่งวันนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักก้านจอง ราคาขายส่งวันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกแค ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู ราคาขายส่งวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักติ้ว ราคาขายส่งวันนี้ สิบ บาทต่อกรัม ใบกระโดน ราคาขายส่งวันนี้ สิบ บาทต่อกรัม ใบสะเดา ราคาขายส่งวันนี้ สิบ บาทต่อกรัม ใบย่านาง ราคาขายส่งวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักโขมป๊อปอาย ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม หัวปลี ราคาขายส่งวันนี้ แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟาง ราคาขายส่งวันนี้ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาว ราคาขายส่งวันนี้ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสด ราคาขายส่งวันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมแห้ง ราคาขายส่งวันนี้ สามร้อยสี่สิบถึงสามร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดกระด้าง ราคาขายส่งวันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเป๋าฮื้อ ราคาขายส่งวันนี้ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาขายส่งผัก ราคาขายส่งพืชผลทางการเกษตรจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลราคาก่อนใคร และเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องลุงชัยหัวใจเกษตรอัปเดตคลิปดีๆมีประโยชน์ทุกวัน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ